คั่วพริกตำแจ่วจ้ะพี่น้อง ตำแจ่วแซ่บๆ นะจ๊ะ มีพริก มีข่า มีหอม กระเทียมจ้ะ คั่วให้หอมหอมเนาะ ค่อยๆ ไปตำ ใช้ไฟอ่อนๆ ใช้เวลาอยู่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน ให้มันแบบนั่น สักพักหนึ่งก็มาเปิดเบิ่งค่ะ ให้มันไหม้ ปิดพอมัน เขาเรียกว่าให้มันระอุ นี่แม่ผสมพริกแห้งนิดนึงจ้ะ ปิดไว้ต่ออีก ใกล้จะได้ที่ละ เริ่มหอมละ หอมข่าจ้ะพี่น้อง คั่วไฟอ่อนๆ กระทะก็จะเบี้ยวไปเบี้ยวมาจักหน่อยนะคะ ไปเรื่อยๆ อันนี้พริกเริ่มสุกแล้วค่ะ พริกมันสุกก่อนก็เอาออกก่อน คือต้องแยกคั่วเนาะ ง่าย ยิบดีกว่า กระทะก็เอียงไปเอียงมาพี่น้องจ้า เหลือแต่ข่าหอมกระเทียมเนาะจ้ะ จริงๆ ก็ใกล้สุกแล้วแหละ นี่จ้ะ มือโปรในการตำอีแม่จ้ะ <laughs> ผู้ซอยขั้นเทพ ตำอย่างเนียนเลยค่ะ เนียนมากๆ <laughs> แซ่บอย่าบอกใครเลย นี่จ้ะ ตำเสร็จแล้วมาปรุงรส อีแม่ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำปลาร้า ผงปรุงรส น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะจ๊ะ แค่นี้แหละ ชิมรสตามชอบเลย อีแม่ก็สิออกหวานนิดนึง นิดนึง หน้าตาก็ประมาณนี้เลย พร้อมเสิร์ฟจ้ะ คนใส่กระปุกไว้กินหลายมื้อได้ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ เวลาจะกินเราก็แบ่งไปกินนะจ๊ะ เนี่ย หน้าตาประมาณนี้เลย ขอบคุณการรับชมนะคะ